เป็นคุณผลินและคณะเพื่อนๆใน Facebook ทุกท่านนะคะ
สัมปติชามิ นาสังสิโม
เป็นตัวแทนมาเพื่อเป็นเจ้าภาพให้ที่
พรหมาจะมหาเท
วัด จกปกพัฒนารามนะคะเรามาดูภาพบรรยากาศเนาะ
วาสัพเพ ยัคขาป
ภาพบรรยากาศพิธีในการสร้างนะคะ
รายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม
องค์นี้สร้างในร่มนะคะ ในศาลานะศาลานี้จะเป็นศาลาการประเรียนแล้วก็เป็นศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ
มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุห
ปูนก็จะมาบรรจบกันตรงนี้
ติ
ตรงนี้จะเป็นจุดที่แยกให้สองสายเนาะโอเคค่ะ
พุทธ มะอาอุนะโม พุทธายะ
ถังปูนเปล่าก็จะมาจากทางนี้นะคะ
วิราทโย วิระโคนายัง
โอเค
วิระหิงสาวิระทาสีวิระ
ค่ะ
ทาสาวิระอิทิโย
ถังปูนเปล่าจะกลับไป
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโห
ยังจุดผสมปูนเนาะ
สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปติชามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ อภิราภาภ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่วัดจกปกพัฒนาราม
วันตุเม
อำเภอแม่ละมาดจังหวัดตากนะคะ
มหาปุญโญ มหาราโภ
เป็นภาพพิธีการเทสมเด็จองค์ปฐมหน้าตัก4ศอกนะ
ภ วันตุเม มิเต
ตอนนี้เวลาประมาณ 10 นาฬิกา
ภาหุหาติ พุทธ
17 นาทีแล้วนะคะ
มะอาอุนะโม
เรามาดู
พุทธายะ
ภาพบรรยากาศสวยๆกันนะคะ
วิระทะโย วิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสี
มายกถังปูนด้วยกันเนาะ
ระ ทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหา ลือลือ
สวดไปเรื่อยๆครับสวดไปเรื่อยๆครับทุกคนนะครับ สวดไปเลยครับสวดเลยครับแม่ชีสวดเลยครับสวดไปเลยครับเดี๋ยวทางด้านในนี้เราจะได้เชิญท่านผู้มีเกียรติทั้งเก้าท่านถวายจตุปัจจัยพร้อมด้วยกันนะครับสวดไปเรื่อยๆครับเพราะว่าทางด้านพระคุณเจ้าก็จะนั่งนานแล้วก็พ่อบ้านของเรานะครับแล้วก็
นาสังสีโม พมมาจาก ปลายันติ
นะครับโรงพยาบาล นะครับก็จะได้นั่งนานอีกนิดหนึ่ง
จะมหาเท
นะครับจากนั้นเวลาเราถวายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
วา อภิลาภาภวันตุเม
บางทีพ่อ บ้านของเราจะมีภารกิจท่านก็จะได้เดินทางไปได้นะครับถ้าเราจะรอจนจบไม่ได้นะครับ
มหาปุญโญ มหาลาโภ
จากนั้นเราสวดได้เราก็สวดกันทุกคนนะครับสวดไปเรื่อยๆนะครับ
ภ วันตุเม นิเทธังอุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระ
เราไปดูปูนเปล่ากันค่ะ สาธุค่ะ
พุทธัสสะ มานีมานะ พุทธัสสะสวาโห สัมปติชามิ
เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
สัมปติชามิ
นาสังสิโม
พรหมาจะมหาเทวา
สัพเพ
ยักขาปรายันติ
พรหมาจะมหาเทวา อภิ
ราภาภวันตุเม
มหาบุญโยมหาลาโภ
ภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ
วิระทะโย
วิระโกนายัง วิระหิงสาวิระทาสี
ครับช่วงนี้
วิระทาสา
พุทธศาสนิกชนก็
อิทิโย
สวดไปเรื่อยๆแล้วก็เทไปเรื่อยๆทางด้านนี้นะครับก็จะได้เชิญท่านผู้มีเกียรติ
พุทธัสสะ
นะครับ ที่จะได้ถวายเครื่องไทยทานไทยธรรมแด่ทางด้านพระคุณเจ้านะครับไปในตัวเลยนะครับเราจะได้ถือว่าได้บุญเหมือนกันนะครับ
สัมปติชามิ
ครับก็
สาธุค่ะ
ท่านแรกนะครับก็ขอเรียนเชิญท่าน
สัพเพ
ในอำเภอแม่ระมาด
อันนี้หินนะคะ ชาวบ้านเขาจัดการล้างหิน ทุกก้อนเลยนะคะ
ที่
หินทุกก้อนที่เรานำมาบรรจุในองค์พระนะคะ ผสมทรายนะ ก็มีการล้างชำระล้างให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ
นะครับขอเรียนเชิญ